โรงโอ่งรัตนโกสินทร์ 1 จังหวัดราชบุรี ตั้งอยู่ที่ซอยเพชรเกษม 19 ตำบลโคกหม้อ อำเภอเมือง มีโอ่งมังกรขนาดใหญ่เป็นจุดสังเกต โรงโอ่งรัตนโกสินทร์ 1 ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2515 โดยคุณรัตนชัยโคสบดี และปัจจุบันมีบุตรธิดาเป็นผู้บริหารงานแทน สำหรับกระบวนการผลิต ขั้นแรกเป็นการเตรียมดิน โดยจะนำดินที่เก็บไว้ไปใส่ในบ่อหมัก จากนั้นเปิดน้ำใส่ให้เต็ม ทิ้งไว้ 3 วัน 3 คืน หลังจากครบกำหนดแล้ว นำน้ำออกจากบ่อหมัก แล้วนำดินที่ได้ขึ้นจากบ่อ จากนั้นนำดินใส่ถังกวนหรือเครื่องโม่ สำหรับชิ้นงานที่มีขนาดเล็กเช่น กระถางต้นไม้ก็จะขึ้นเป็น 2 ตอน แต่ถ้าเป็นโอ่งซึ่งมีขนาดใหญ่ก็จะขึ้นเป็น 3 ตอน การขึ้นรูปจะมี 2 วิธีคือ วิธีแป้นหมุน โดยใช้แรงเหวี่ยงของแป้นหมุนซึ่งขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ ช่างจะดึงดินให้ได้รูปทรงตามความต้องการ อีกวิธีหนึ่งคือ วิธีขด หรือยิ โดยชิ้นงานจะอยู่กับที่ แต่ช่างจะทำดินเป็นเส้นๆ และหมุนไปรอบๆชิ้นงาน การขึ้นรูปวิธีนี้จะใช้กับชิ้นงานขนาดใหญ่และขึ้นเป็นตอนๆ ซึ่งใช้เวลานาน ขั้นตอนการติดลาย ลวดลายของโอ่งทำให้โอ่งมีความสวยงามและเป็นเอกลักษณ์ หลังจากติดลายเสร็จแล้วจะนำไปเคลือบด้วยน้ำเคลือบพื้นเมือง หลังจากเคลือบแล้วต้องทิ้งไว้ให้แห้งสนิทประมาณ 7-10 วัน จากนั้นจึงนำโอ่งมาเข้าเตาเผา เมื่อถึงเวลาที่กำหนดจะทิ้งไว้ให้เย็นประมาณ 12 ชั่วโมง จึงจะนำออกจากเตาเผา ขั้นตอนสุดท้ายเป็นการคัดคุณภาพ โดยวิธีการเคาะแล้วฟังเสียง ซึ่งต้องอาศัยประสบการณ์และความชำนาญของช่างเป็นอย่างมาก กว่าจะมาเป็นโอ่งที่สวยงามให้เราได้เลือกซื้อเลือกใช้กัน ต้องผ่านกระบวนการต่างๆมากมาย ที่ต้องอาศัยทั้งความชำนาญ ประสบการณ์ และความประณีตเป็นอย่างมาก จึงจะได้ออกมาเป็นโอ่งมังกรที่สวยและสมบูรณ์ สำหรับผู้ที่สนใจสามารถเยี่ยมชมได้ทุกวัน โดยติดต่อตามรายละเอียดที่ปรากฏอยู่นี้